สวัสดีค่ะ เซลล์กุ๊กไก่นะคะ วันนี้ก็จะมาแนะนำโปรโมชั่นดีๆนะคะ ของปีใหม่นะคะ ขับปีนี้จ่ายปีหน้านะคะ เรามาดูกันค่ะว่าโปรดีคืออะไร ตัวนี้นะคะจะเป็นรุ่น สี่ ประตูนะคะ Entry นะคะ เกียร์ธรรมดา มีให้เลือก สอง เกียร์นะคะ ระหว่างเกียร์ธรรมดากับเกียร์ออโต้ โปรโมชั่นวันนี้นะคะ คันนี้ค่ะรับไปเลยค่ะ ฟรีดาวน์ค่ะ ไม่จกตาค่ะนะคะ มาดูความแตกต่างนะคะ ระหว่างรุ่น Entry นะคะ ดูภายนอกนะคะ ก็สังเกตได้เลยที่ล้อแม็กนะคะ ค่ะ ตัวนี้ก็คือโปรคันนี้นะคะ เป็นตัว สี่ ประตู Prerunner นะคะ เรียกว่าตัวมิดค่ะ มีให้เลือกทั้งเกียร์ธรรมดาและเกียร์ออโต้นะคะ โปรคืออะไร โปรคือ ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ค่ะ อ่า ระหว่างลูกค้าจะรับเลือกฟรีดาวน์ คือดาวศูนย์ค่ะ หรือจะเลือกรับฟรีดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ผ่อนนาน แปดสิบสี่ เดือนเลยนะคะ อย่าลืมนะคะ ขับรถปีนี้ผ่อนปีหน้าค่ะ ข้อแตกต่างง่ายๆเลยค่ะ มาดูล้อกันนะคะ นี่ค่ะ สังเกตที่ล้อเลยค่ะ ระหว่างตัว Entry ล้อสีดำกับตัวมิดนะคะ ล้อจะเป็นหน้าตาแบบนี้ ลมควันบวกโครเมียมนะคะ แต่งสไตล์เท่ๆ อันนี้เป็นเอกลักษณ์มาจากโรงงานแล้วนะคะ ค่ะ เรามาดูภายในค่ะ ภายในของตัวมิดนะคะ อ่า โดดเด่นเลยค่ะ ข้างในจะเป็นเบาะหนังจากโรงงาน แตกต่างจากตัว Entry เมื่อกี้นี้นะคะ ที่ดาว ศูนย์เปอร์เซ็นต์ จะเป็นเบาะผ้าค่ะโอเค ส่วนสีนะคะ มีให้เลือกนะคะ สองตัวนี้มีให้เลือกทั้งสีขาว สีบรอนซ์เงินนะคะ สีดำและสีเทาดำเลยค่ะ เป็นสีตลาดนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ติดต่อมาทางช่องทางนี้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ